ครับผมอันนี้ก็ได้มาส่งรถให้กับลูกค้าแล้วนะครับพี่ครับอันนี้อยู่ที่จังหวัดไหนนะครับ
จังหวัดมหาสารคามครับ
จังหวัดมหาสารคามอำเภอนาดูนเนาะอยู่ที่นี่
นาเชือกนาดูนี่แหละครับ
ก็ ครับผม
ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุด
ก็ เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยครับพี่ที่ได้สั่ง ซื้อเข้ามาเนาะพี่เนาะเป็นไงครับที่ได้ไปลอง
ใช่ครับ
feel เมื่อกี้ครับพี่
ก็โอเคครับได้ feel อีกแบบก็ราคาแบบก็ คุ้มครับประหยัดดี
ประหยัดดีเนาะ
มากก็ไม่ได้สูงอะไรมากเราสามารถจับต้องได้
ครับ
ก็ไม่ได้แพงอะไรมากมาย
ครับ
ทาง ศูนย์เขาก็มี โปรโมชั่นให้ช่วงนี้
มีกิฟต์มีโปรโมชั่นเนาะพี่เนาะแล้วก็ได้แต่งรถออกมาจากทางศูนย์เลยนะครับมันก็รู้สึกว่ามั่นใจขึ้นเนาะแล้วก็ไม่ต้องไปเดินหาอะไรครับพี่ง่ายๆเนาะไม่ต้องไปเดินหาอะไรเองแล้วก็สั่งมาติดตั้งเองอะไร
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับทาง ใช่ครับทางร้านเขาก็
นะครับก็ ที่เหลือก็อาจจะต้องเสริมเองที่เราอยากได้อะไรเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ครับผมอันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับยังไงเดี๋ยว มีโอกาสได้รับใช้อีกหรือว่ามีอะไรสงสัยยังไงก็ แนะนำสอบถามกันเข้ามาได้นะครับพี่นะครับ
ได้ครับได้ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับผม
ครับผม
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับนิวช่องสาย24หรือที่ปรึกษาการขายนิวครับวันนี้เดือน อะไรนะมิถุนาแล้วเนาะครับมิถุนาปี66นะครับอันนี้อัปเดตล่าสุดเลยครับเราจะมา พูดถึงโปรโมชั่นรถกันนะครับช่วงนี้ก็ อยากเขาเรียกว่าอะไรอยากขายนะครับผมในส่วนของ รถที่เขาเรียกว่า4สูบ เสียงหวานนะครับก็ CBR 650 นั่นแหละครับที่ผมเคยทำคลิปลงบ่อยๆอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับก็คือ ที่มาลงคลิปวันนี้ก็ มันเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้วครับเป็นที่ปรึกษาการขายนะครับก็ต้องทำโปรโมชั่นทุกเดือนทุกเดือนอยู่แล้วครับ คันนี้นะครับก็จะคล้ายๆกับ คันในคลิปล่าสุดเหมือนกันนะครับผมแต่ก็ ผมจะลองเขาเรียกว่า test เสียงท่อแล้วก็มาคุยรายละเอียดแล้วก็โปรโมชั่นนะครับให้กับเพื่อนๆ ได้รับทราบนะครับคนที่ มือใหม่ออกรถใหม่ภายในเดือนนี้นะครับแคมเปญนี้ไม่ควรพลาดนะครับผมเดี๋ยวไปติดตามกันครับ นะครับเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันนะครับในแคมเปญนะครับของเดือนนี้นะครับผมมีโปรโมชั่นพิเศษอะไรบ้างนะครับ คือ CBR 650R เป็นรถ Big Bike 4 สูบเรียงเสียงหวานเนี่ยนะครับ ผมให้ลูกค้านะครับรับรถอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับ 10,000 บาทนะครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยมาพูดมาหลอกแล้วก็ออกไม่ได้ออกได้ครับ ผมลืมถ่ายคลิปนะครับ ที่ผมเพิ่งไปส่งอยู่จังหวัดชลบุรี อันนี้ถ้าน้องเขาได้ดูคลิปนี้นะครับก็มาคอมเมนต์พี่หน่อยนะครับผมลืมถ่ายจริงอันนั้นเพียงอายุ23ปีนะครับผม ใช้เงิน 10% นี่แหละครับแต่ผมให้จ่ายอยู่ประมาณหมื่น ประมาณ10,000นะฮะนะครับ เนี่ยครับออกได้ครับไม่ใช่ออกไม่ได้ครับออกได้ครับ อันนี้เรื่องจริงครับผม มาเดี๋ยวเรามา เรียกว่าดูเกี่ยวกับโปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นเดือนนี้นะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับให้จ่ายอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับให้จ่ายอยู่ที่ 10,000 บาทค่างวดอยู่ที่ 5,824 บาทนะครับ 8,524 บาท60 งวด 5 ปีนะครับผมอย่างที่ผมบอกครับทุกอาชีพก็ออกได้แต่ว่าต้องดูในส่วนของเครดิตลูกค้า อย่างเครดิตลูกค้าเนี่ยลูกค้าสามารถโทรมาสอบถามและปรึกษาผมได้นะครับว่า เป็นยังไงนะครับว่าออกได้ไหมแล้ว ถ้าติดแบ็คลิสต์แบบนี้หรือไม่ติดหรือเพิ่งเริ่มทำงาน มี statement สลิปเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถที่จะสอบถามกันเข้ามาได้นะครับแล้วก็สำหรับ ความพิเศษนะครับอีกหนึ่งอย่างนะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่ออกรถ CBR 650R นะครับ ในเดือนนี้นะครับแล้วก็ CBR 500R นะครับจะได้รับเขาเรียกว่าแคมเปญพิเศษสุดนะครับจากไทย Honda นะครับก็สามารถที่จะลง track นะครับในสนามช้าง International Circuit นะครับได้ถึง2ครั้งนะครับไม่ใช่2รอบนะครับ2ครั้งนะฮะ2ครั้งนะครับเพราะว่าของทางไทย Honda เราเนี่ยได้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้กับลูกค้านะครับได้ลงทะเบียนได้ลงไป เขาเรียกว่าได้ ไปลงในสนามระดับโลกนะครับที่งานที่แข่ง MotoGP นี่แหละครับที่สนามช้าง นะครับที่บุรีรัมย์ ที่บ้านเรานี่เองครับที่บุรีรัมย์ครับผม ตั้งอยู่กันไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับกับศูนย์ Honda Big Wing บุรีรัมย์นะครับ อันนี้นะครับถ้าอยากทราบนะครับว่า ซื้อแล้วได้ลงจริงไหมหรือว่าอะไรยังไงทักกันเข้ามาได้นะครับทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับอันนี้คือแคมเปญพิเศษสุดจริงๆนะครับผม รุ่นนี้นะครับก็จะคล้ายๆกันกับคลิปที่แล้วนะครับแต่ว่า เปลี่ยนไปก็จะมีอุดกระจกหน้านะครับผม เป็นสีดำนะครับ คันนี้การ์ดหม้อน้ำเรียบร้อยนะครับผมต้องปลอดภัยไว้ก่อนครับ แล้วจะมีแผงคอนะครับ อันนี้ครอบแผงคอนะครับผม ครอบแผงคอครอบถังนะครับกันรอยนี่เองครับผม แล้วก็บริเวณบังโคลนหลังนะครับ บังโคลนหลัง แล้วก็บังโซ่ สวยดีครับผมสวยดีครับ นี่ครับท้ายสั้น แล้วก็ท่อนะครับ เป็นท่อสแตนเลส 2.5 ออก 3 ครับผม เดี๋ยวเสียงเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวเราลงไปชมกันนะครับ ครับก็สำหรับวันนี้นะครับเราก็ได้ชมโปรโมชั่นได้ชมรถสวยๆนะครับได้ชม สี่สูบเสียงหวานไปแล้วนะครับผมยังไงก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมเป็นที่ปรึกษาการขายครับก็สามารถสอบถามแคมเปญเงื่อนไขการออกรถเอกสารอะไรกันมาได้เลยนะครับผมส่วนวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวขอเป็นรุ่นอื่นบ้างแล้วกันนะครับคลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ